อ่ะเกินไป เอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมวันนี้ผมเซนเกตเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเรานะครับผมก็จะมารีวิวปืนที่มีชื่อว่า Rapid Dragon M สามสิบเก้า กันนั่นเองนะครับผมโอ้โหก็แบบว่าก็ปืนแรงอะครับทุกคนอืมปืนแรงอืมก็คนเล่นก็แบบอืมก็เหมือนกันนะทุกคนอืมก็ตบ จี เอ็ม มาแล้วอะครับ เอาแล้วนี่ผมมากับแขกรับเชิญนะครับผมสองคนนะนะคนแรกครับผมแนะนำตัวหน่อยครับอ่าคุณก่อนนะครับคุณก่อนครับ
อ่าดีครับผมคุณโบเมอร์ผม
อ่าแล้วคนต่อไปครับผมมดเอ็กครับผม เอาเฮ้ย มดเอ็ก
โอ้น้องมดเอ็กหายน้องมดเอ็กหาย
หายไปไหนวะ
อะไร
แนะนำตัวดิ
หาย เนี่ยครับผมชื่อมันเอก
โอเคครับผมไอ้เหี้ยกว่าจะแนะนำตัวได้นะครับผมว่าวันนี้นะเราก็จะมารีวิวปืน Rapid Dragon M สามสิบเก้า นะผมเรามาดูที่ status ของปืนกันเลยนะผมปืนนี้ก็ damage เบามากนะเออผมมองว่าเบามากจริงๆเนี่ยผม ก็ damage ยี่สิบเจ็ด นะครับ rate หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับผม เอ ซี ยู เจ็ดสิบสอง เอส ที บี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Movement ห้าสิบเจ็ด เอ พี สิบห้า Range หกสิบ Ammo ห้าสิบเก้า แล้วก็มีแม็กสำรองมาให้อีกหนึ่งร้อยสิบแปดนัดนะครับผม reload ยี่สิบ แล้วก็ Bio Hit ให้มาทั้งหมดหกก้อนนะครับผม Hero Hit ให้มาสี่ร้อยสองประมาณนั้นนะครับผมก็เป็น จากการที่ผมได้ทดลองจับมาก็ไม่ถึงสองนาทีนะทุกคน <laughs> ผมว่าปืนนี้นะผมมัน
เมื่อกี้เลย
<laughs> มันยิงทะลุไม่ค่อยได้นะผมทะลุกำแพงมันก็แบบอืม มันก็ได้นิดนึงนะผมถ้ากำแพงแบบหนาๆอย่างเงี้ยนะเออ ถ้ากำแพงบางๆก็นิดนึงเหมือนเดิมนะโอเคเดี๋ยววันนี้นะผมเราก็จะมาเล่นกับแขกรับเชิญกันนะครับผมอ่ะขอขอเสียงอีกครั้งครับขอเสียงอีกครั้งหนึ่ง
อ่าสวัสดีครับ
โอ้โหอยากกับป่าช้า มาเดี๋ยวผู้ชมนะก็แบบว่าเด็กเกาะดังมันก็สร้างปัญหาอีกแล้วอะครับมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะ ก็มีแต่เด็กมาเกาะดังพี่อะครับอืมก็ดังเกินเออ นะ ก็ต้องทำใจนะครับผม
คุณกิตครับอยาก channel บินไหมครับ
อ่าไม่ครับไม่อย่าร้องเพลงครับผมขอร้องอย่าร้องเพลง
เราจะทำ
เฮ้ยอย่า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 ขอร้อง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 มึงหยุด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 
นักเลงเนี่ย
เอ้ย หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะฮะทุกคนหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะเลขห้อง อะ
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ให้คนกินเดี๋ยวผมสั่งพิซซ่าครับมากินเพื่อไม่หิวแล้วหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หิวเลยเนี่ย
เอามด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 เอ็กกดครับมดเอ็กครับกดครับสวยครับ
เชี่ยไอ้เหี้ยไอ้ควายกินไอ้เหี้ย
มาครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิว Rapid Dragon นะครับผมโอ้โห Rapid เลยทีเดียวนะฮะ
ตาลมไอ้เชี่ยกินกันทุกคน เดี๋ยวผมตายเดี๋ยวผมตายให้ คิดคิดถูก
โอ้โหโอ้โหเกินไปบางที
เอากินคือไปท่อง โอ้โหเวลสามอะทุกคนเวลสามยังมาครับน้อง ผมไม่ยิงไอ้ควายเอ้ย
เกินไป
คนดัง แต่ดังตายก่อนเอ้ยอะไรเนี่ย
คนดังแตกคนดังไก่อ้าวมดเอ็กเล่นลิ้นเหรอ
เฮ้ย เล่นระเบิดได้ด้วยเหรอ
ตามอ้าวมดเอ็ก
เล่นเล่น
ระเบิดได้ด้วยเหรออันนี้คือท่าแทงนะผมผู้ชม
มดเอ็กเลยเนี่ย
รีบเอาระเบิดพี่เมื่อกี้ผมโทษที
ก็ลาพี่ได้ก่อนนะผมก็ยิงยิงปุ๊บปุ๊บ
อ๋อไม่ระเบิดใช่
recharge กระสุนประมาณนี้ไอ้มดไปยิงก่อนเลยเดี๋ยวพี่รีวิวตอนไอ้แทงก่อน นะครับแทงก็ประมาณนี้นะผมสีทองเออเอาไปแล้ว
พี่กิต ใช่ไหมพี่กิต พี่คุณ ตายแล้วใช่ปะ พี่คุณพี่
โอ้โห โปมึงดูเลือดมันมึงดูเลือดมันมันโปนี่ไหนไอ้เหี้ย
แข็งจริง
กูไม่โดนกูสักนัดเลย
เปิด ระเบิด เอาระเบิด
จริงจัง โอ้โห
เอาลาเบิดเวลา
<laughs> เกินไป
โดนลาพีเรื่อง อะไรหรอ
ไม่ไหวแล้วนะคือเซียนนะครับผมคนดังจะเอาจริงแล้วนะ โอ้โหก็โดนดาร์ดลาดอีกแล้วอะครับทุกคน
เช แค่ไก่ฟังผมทำส้นตีนเลยไม่ได้เลย
ก็โดนลาดอีกแล้วโอ้โหเกินไป
กี
มามามา รอบนี้อัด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 ถ้วยอัดอัดทั้งสองตา
คุณกินเอาไก่มาทำไมด้วยอะไรมาอยู่ฟังผมเนี่ย
อัดคลิปนี้สองตาปั๊บ
เรียบร้อยเราทำการใช้สโมกใส่ธุรกิจเรียบร้อยอ่ะโอ้แล้วไก่เหี้ยมันทำห่าเลยหรือเปล่าวันนี้ ตัวคิวไอ้กิจแล้วมันก็ไม่คิว
เอ้ากดผิดกดโอ้โหกด dark มาเฉยเลย
มาแล้ว
แตก
โอ้ดูมันเล่นดูไก่มันเล่นทุกคน
เอ้า
โอ้โทรศัพท์
ไป ขอ
โทรศัพท์เนี่ย
กดผิดกดผิดจริงๆว่าจะกดลาพีชมาแต่ว่ามัน dark มันออก
ตามมาตามมาล็อกด้วย
แตก รู้สึกว่า
โอเคครับผมก็จะยังไม่เอาจริงนะทุกคน เออเพราะว่าโหพวกนี้มันก็เด็กๆกันทั้งนั้นนะครับผมเดี๋ยวมันจะร้องกันนะผมก็จะเอาจริงตอนที่หนึ่งหนึ่งกับไอ้คูณตาสุดท้ายนะครับผมแบบตอนมันยิงผมได้ห้าตัวผมก็จะเอาจริงเลยนะครับผมผู้ชมรอดูครับ
ดาร์กมัน <laughs>
สาม
มามามา เราจะรีรีรีวิวลาพีชดีๆกันแล้วนะ แหมก็แบบปืนปืนง้อครับ อืม
ง่ายเกิน
เวลสามก็มาบอกเลยว่าตอนนี้พระเอกของเรานะผมชื่อว่าตัดกานะอ่ะกูอ่านถูกปะตัดกา มีใครอยู่เปล่า
เอามือลั่นพี่
โอ้โห
อ้าวไอ้เหี้ย
ลาพีชมันก็แบบงั้นงั้นนะครับ
นั้น
แต่ว่าเราต้องรีวิวให้ได้นะเราต้องหาช็อตให้ได้ โอ้โอ้ for forever forever justice ก็มาเอ้ย justice เออถูกละ แป๊ก
จะติดเอ็มพ่อ
ผิดหรอกแบบก็ได้อ่ะอะไรอ่ะ
อะไรเด้งเหรอ
ที่
โอ้สนเต้นเหรอไอโฟนสนเต้น
พี่ยังเล่นอยู่เลยนะตอนเนี้ย
ผมกับชื่อที่ผมการยิง ผมนับถือแล้ว
ยังอยู่ในห้องปะเออก็ยังอยู่นี่หว่า
ห้องเราไม่ใช่หรอก
แป๊ก
เมื่อกี้กินลิ้นโอ้ไอ้ไก่สัตว์กูทำได้ได้วะเนี่ยเวลเก้าเนี่ย
<laughs> เอ้ยเขามาให้กำลังใจ
มันเดินเป็นควายตัวแล้ว
ที่คือห้องเหมือนอะไร
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยใช่ค่ะ
แต่อุ้ยเฮีย
เฮ้ย
เกินไป เฮ้ย
โอ้เวลเก้าสุดยอดเวลเก้าอีก
ไม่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 เมื่อกี้มันระยะไกลเกิน
เวลเก้ามันหลอย
ดันเป็นระยะใกล้อ่ะ
อ้าว น้อง เอ็น เอช นะครับผม แปลก
โทรศัพท์ค้างโทรศัพท์ค้าง
โอ้โหก็ร้องอะครับ
ค้าง
โอ้โหแบบเด็กเด็กเกาะดังร้องอะครับทุกคน
คนเราอย่าพลาด
อืมก็เด็กเกาะดังก็ร้องอีกแล้วอะครับ ไปเราก็จะให้
ลองเอ็กข่าวไหมครับ
น้องมดเอ็กอะวัด โอ้กดยิงไม่ไป
ไม่ อ่าได้นะเดี๋ยวผมพอ
เอาจริงไม่เกาะยิงไม่ไปไอ้กดยิงไม่ไปเกาะอืมโอ้ยกดผิดกดผิดกดผิด กดผิด กดผิด ไปกดระเบิดมาเฉยเลย
ลองเอ็กซ์ที่ตัวหนาจะได้โตไว
อ้าวเฮ้ยเขาเล่นฝั่งไอ้นี่กันมึงมาฝั่งไหนวะนั่นน่ะ
ๆไก่เป็นหลอย ไป
<laughs> เตะมาเลยเหรอจัดไป มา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 
เราเข้าแล้วทำไมมันเข้าได้
ตั้งรหัสมักได้อะ
โอ้โหโปรอีกแล้วเออ
โบบ้าแล้ว
ยิงไม่ออกดียิงไม่ออกอ่ะ
ก็งั้นงั้นนะครับอืม
ตาย
มา เดี๋ยวเปิดโปรแล้วทุกคนเราจะเปิด pro player แล้วนะครับ โอ้
ไก่มาอีกแล้วไอ้ตัวเดิมเลยดีกว่า
<laughs> น่าสงสาร
ทางวางเลย
เฮ้ยไก่มันก็ช่วยแบบมัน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 ยังมาเป็นเพื่อนให้คุณนะแบบคุณอยู่ฝั่งนั้นคนเดียวคุณก็เงาเงานะ
มันเหมือนมันเป็นตัวถ่วงผมอะไก่มันเหมือนตัวถ่วงน้ำหนักผมอะ
สวย สวย
เฮ้ยเอาว่ะไก่เอาเรื่อง ไอ้ไก่จบรอบนี้ได้
เลือดน้อยเฉย
<laughs> เอาอีกตาอีกตามา เพื่อความยาวนาน
ได้
ตาต่อไปดูไอชิกิดิ
โอ้ผมก็ฝีมือแบบผมผมก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะต้องต้องเรียกว่าผมก็แบบเด็กหัดเล่นนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ
โอ้โหเด็กหัดเล่นแต่ไอเดียโหดนะครับ
เด็กหัดเล่นนะครับ อืม เอาเตะมันดิ เออ ปั๊บ เอากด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 โอ้โหเสียงเสียง เสียงไม่ใครวะเนี่ย เสียง
เอา
เฮ้ยใครเปิดพัดลมวะ เฮ้ย คุณกดดิเฮ้ย เซเบ้
คุณ คุณคุณ
อะ
หมด
โอ้โห
เอาเชี่ย
อะไรวะ ก็ลุม
แลก เขาสักพัก
ทำไมต้องชอบลุมกันแบบนี้อ่ะ
ลุม ลุมกิดไอ้ลุมไม่กิดลุมไม่กิด
ทำไมต้องชอบทำกันแบบนี้ครับ ทุกคนไม่เข้าใจสังคมต้องช่วยผมนะ สังคมต้องอธิบายสังคมต้องมาเคลียร์ช่วยผมนะผมไม่ยอม
ดูบอกผมแล้วว่า
ผมไม่ยอม ผมไม่ยอมแล้วนะเจอ ก็มาดิครับ
เอาว่ะตอนแรกปล่อยให้เด็กมันก่อนครับ
อ๋อปล่อยให้เด็กมันก่อน
คนเข้ามาได้อีกแล้วหลับง่ายเกิน
มี ตั้งรหัสร้านพิซซ่า ตั้ง
โอ้
ไอ้กินร้านพิซซ่าตั้งรหัสหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
<laughs> หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ เอ้าไก่มาจากไหนอีกแล้วเนี่ย
ไอ้สักอยู่เลยยะลาดเนี่ย
โอ้โหไก่ยังโหดอ่ะ
เย็ดแค่
ถ้าแบบเพื่อนร่วมทีมพี่ก็เออก็แบบเด็กเกาะดังอยู่แล้วอะครับ
เย็ดเอาเรื่องว่ะ
มีแต่เด็กเกาะดังนะช่วงนี้ต้องทำใจ
ขอหน่อยขอหน่อย เด็กมาขับน้อย
เกินไปบางที
ลองรถเอ็กเอาเลเซอร์เด็กเข้ามาหน่อยดิ
ดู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 มันดูมันดูมันอยู่ทางเดียวกันแล้วแม่งโอ้โห
ไม่ได้มา
เออ
เออ
ได้เหรอ
เหรอ
มามาเดี๋ยวพี่เอาจริงแล้วก็เมื่อกี้พี่ก็อ่อนๆให้เด็กไปครับทุกคนก็เด็กมาเกาะดัง ไปเว้ย ไปเว้ยเพื่อนร่วมทีมเว้ย
ถ้าจิตแพ้ต้องโดนชแนลมา
เกินไปอันนั้นน่ะเกินไป
เอาว่า โอ้กิดเอาชแนลมา
ไม่เอาเว้ย
ขายผมครับ
ดูดิเออไปใจเย็นดิ นี่ ไปครับ
อืม
โอ้โหคุณนี่โปคุณนี่โปกดยิงไม่ไปโอ้โหเมื่อกี้เห็นเห็นผมยิงไหมผมไม่ยิงเออก็อ่อนให้แล้วอะ
ยิดใจคุณแพ้คุณดูช่องนะคุณต้องเอาช่องยูทูบคนมา
คือเวลาที่เอาปุ่มติดตามแล้วมันยิงยาก
อ้าวเพื่อนคุณเล่นระเบิดเหรอ
ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่ได้เป็นคนบงการ
เล่นระเบิด เกมเกียนอะ
ขู่ก็ขี้ลงอ่ะครับเออ โอ้
ว่าขอโทษทีครับพอดีผมมือลั่น
มาแล้วคนมาเดี๋ยวผมจะมาเริ่มตาสุดท้ายกันนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าอย่างแรกเลยคือหน้าจอมันครับผมแล้วก็เล่นในห้องแอร์อย่างนี้นะผมไอน้ำในแอร์มันผมว่ามันไม่ใช่แอร์คุณภาพไงเออมันมีไอน้ำออกมาด้วยมันมาเกาะหน้าจอนะครับผม แล้วก็ทำให้มันลื่นนะ
มันไม่ใช่ไอ้นะความเย็นไอเย็น
เออไอน้ำไอเย็นนะครับผม เราต้อง safe safe นะครับผมตานี้ ยังไม่เจอ น่ะ <laughs> โอ้บูเทลเป็นโกงเกินคือเอาจริงลาพีกับบูเทลถามว่าไหนมันดีกว่านะผมว่าบอกว่าบูเทลเนี่ยมันจะดีกว่าด้านของความแม่นยำแล้วก็ระยะนะ
กระสุนก็เยอะกว่านะครับบูเทลมันแปดสิบสี่
ใช่ครับอันนี้มันแค่ห้าสิบเก้าเอาอะไรไปสู้เขาวะเออลาพิษมึงสู้เลยดิลาพิษ เนี่ยดูดิ ให้คุณเอาปืนอื่นมาเล่นดิอยากลองมันจะสู้ปืนอื่นได้ปะ
ใช่ครับตอนนั้น
โอ้ โหไม่ได้ไม่ได้โอ้โหเอาไหนบอกเอาปืนอื่นไอ้เหี้ย
ยิบพีท
ยิงบูเทลแม่งคือลาพีสมันสู้ยากมากเนื่องจากกระสุนที่น้อยกว่านะผมความแม่นยำที่น้อยกว่า เจาะเกาะที่น้อยกว่ามันก็เออหลายๆอย่างนะผม ถึงแม้แต่ว่าปืนมันสวยกว่าบูเทลอ้าว
เอาโทษโทษหยิบผิดมาว่ะ
เฮ้ย เอาไงกับกูวะ
แล้วกิจเมื่อกี้ผมยืนยืนซ้ายไปหามึงไม่เห็นกลัว
เฮ้ย ข้าไม่ไหวแล้วนะ นี่จะเป็นคลิปสุดท้ายนะข้าก็บอกเจ้าไปแล้วนะฮะเล่นดีๆหน่อยซิ เจอกันซึ่งหน้านะ ข้าบอกเจ้าว่าแล้วอย่าว่าอย่าหลอกเอ้ย ได้เหรอเฮ้ย
อืม
เกิน อืม เฮ้ย ลำบาก อย่าเอาบูเทลมานะนายขอร้องบูเทลแม่ง อือหือน่ะมึงบินอีกแล้วเนี่ย มายัง
โอ้ตายไปครับ
อันนี้คือเขาไม่ได้เรียกว่าหล่อยนะเขาแค่ใช้กลวิธีนะทุกคน มามามาคลิปนี้แหละ ก็โอ้ย พลิกเกมอะครับก็พลิกเกมอะครับ มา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  โหเกิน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 ไปเกินไปโอ้โหพลิกเกมนะครับทุกคน
ไอ้เหี้ยกินโปไอ้สัสไอ้กินโป
ไม่ได้โปรครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe
เดี๋ยวว่าคิดจะเป็นคลิปนี้กูไม่ต้องหนีกู
<laughs> นะครับก็ไปแล้วนะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์สำหรับใครแชร์ให้เพื่อนดูนะครับ
ไอ้กินเป็นคลิปนี้ไอ้กินจะเป็นคลิปนี้
ไม่ได้ปิดคลิปหนีแต่ว่าคือคลิปจบแล้วนะครับผมว่า ก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะผมใครชอบมากๆก็นั่นแหละนะครับกดกระดิ่งนะครับผมสำหรับวันนี้
ไม่ใช่นะคลิปนี้จะเป็นตัวตัวไก่กินนอกจอ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ อ้าวเดี๋ยวเรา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 ให้คุณอ่าคุณคุณบอกลาผู้ชมหน่อยครับ
โอเคผมใคร ใครดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดติดตามช่องกิจแล้วก็ช่องผมด้วยนะครับ
โอเคครับผมโอเคครับจบแล้วครับสวัสดีครับ